สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้านเจนX วันนี้ผมก็จะมาเดินสาย ดินนะครับ นะฮะตอนนี้ผม กำลังจะจ้ำสายอยู่นะฮะกำลังจ้ำสายอยู่นะครับ ตอนนี้ปอกแล้วก็เหลือข้างบนนะครับ แล้วก็ผมก็จะจ้ำ แบบนี้นะครับผมจะลากสายไป เครื่องซักผ้านะไปที่ห้องครัวนะครับผมจะจ้ำสายแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ใช้เทป พันเกลียวนะก็คือใช้ตัวนี้จิ้มเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว นะครับ ก็อันนี้ก็จะจ้ำแบบนี้นะครับจ้ำแบบนี้ ดูนะเนี่ย จ้ำแบบนี้
ทำไฟสำคัญสุดต้อง safety first นะครับ
นะครับ
เมื่อตะกี้พูดผิดนะครับ ต้องเป็นเทปพันสายไฟนะครับ
โอเค จ้ำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเอาสายดินเนี่ยมาเข้าจ้ำตรงนี้อีกอันหนึ่งไม่ใช่ข้างนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปที่จุดที่เราจะ ไปต่อใส่ โอเคนะครับ นี่คือสายกาวหรือสายดินนะฮะ ก็ ถ้าเป็นใหม่นี้ก็คือเป็นบ้านเก่าเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2สายสายสี N กับสายสี L นะครับสายดินจะไม่มีแต่สายรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมี3สายเลยก็มีสาย N สาย L แล้วก็สายกาว นะครับเวลาเราจ้ำปุ๊บมันก็เป็นปลั๊ก3ตาได้เลย นะครับ มันก็เป็นปลั๊ก3ตาเมื่อก่อนจะมีปลั๊กแค่2ตา นะครับ ก็จะไม่นิยมเดินสายดินกันนะครับถ้าเราจะ สมัยใหม่นี่ก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น3ทาง3ขานะฮะ ปลั๊กรุ่นใหม่ก็จะเป็น3ขาทั้งหมดแล้ว นะครับ ก็จะเป็นต้อง ต่อสายดินนะหรือสายกาวนะครับ เพื่อความปลอดภัย
ในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
นะครับ ก็มาเปิดตรงช่องที่เราจะเชื่อมต่อเข้ากับห้องครัวนะฮะห้องครัวนี้ไม่มีสายกาวเลยนะครับ ไม่มีสายกาวเลยนะครับหรือสายดินนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสายใหม่ก็จะเป็นเขียวเหลืองอันนี้ก็จะเป็นสายเก่านะครับสายเก่านี่เขาเดินจ้ำมาแล้วมาถึงจุดแค่ตรงนี้นะฮะแต่เขาไม่ได้ต่อเข้าไปในครัวให้นะครับผมก็ต้องมาต่อ ก็คือเอาสายเนี้ยสอดเข้ามาจากห้องครัวนะฮะ แล้วผมก็จะมาจ้ำตรงนี้ นะครับมาจ้ำตรงนี้ นะครับ ก็โอเคง่ายง่ายขึ้นแล้วก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะตัวจ้ำนะครับใช้ตัวนี้เหมือนเดิมตัวจ้ำนะครับ ก็วิธีก็คือบีบมันก็อ้าออกแล้วเราก็เอาสายเสียบเข้าไปนะสายเสียบเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว นะครับ ก็ ไม่ยากเดี๋ยวเราก็ฟันให้เห็นทองแดงทั้งสองอันแล้วเราก็เชื่อมต่อได้เลย นะครับ ก็สะดวกง่ายด้วยโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะฮะก็คือปอกนี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่คือสายล่าง นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็คือจ้ำแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินต่อเข้ากับ ปลั๊กสามตาข้างล่างได้เลย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะตรงนี้คือเสร็จแล้ว คราวนี้ก็เหลืองานเดิน สายลงไปกับปลั๊กสามตานะครับปลั๊กสามตาโอเค ก็ เสร็จแล้วนะครับก็คือต่อเข้ามาจุดแรกก่อนก็คือจุดที่ใช้กับ เครื่องซักผ้านะฮะเครื่องซักผ้า นะครับ ก็แล้วผมก็ต่อจริงๆแล้วจุดปลั๊กตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่4จุดนะครับเครื่องซักผ้าจุดหนึ่งตู้เย็นจุดหนึ่งแล้วก็ เครื่องปั่นหม้อหุงข้าวแล้ว ก็ ตัว กรองน้ำนะครับตัวกรองน้ำก็ใช้ไฟฟ้า นะครับ ก็อันนี้ผมก็ เดิน เดี๋ยวนี้เดินง่ายไม่ต้องใช้คลิปนะก็คือใช้ตัวนี้ตอกได้เลยนะ ก็เป็นตัวคลิปรุ่นใหม่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว จะเอาไว้ต่อ ใหม่ก็คือทำจุดเดียวไปก่อนนะอันนี้ทำเพื่อเอาไว้ต่อนะครับ ไว้ต่อหน้านะครับเอาไว้เดินเข้าตู้เย็น แล้วก็ไป เครื่องปั่นนะครับกับหม้อหุงข้าว แล้วก็ ไปตู้ กรองน้ำนะครับ นี่นะ ก็คือปลั๊กมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับปลั๊ก จริงๆแล้วกล่องนี้เป็นกล่องเก่านะตัวนี้เป็นของใหม่นะครับของใหม่ นะครับ ก็คือลักษณะปลั๊กนะครับของใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือ3ทางนะครับ L อยู่ข้างบนนะ N อยู่ข้างล่าง นิวตันกับไฟนะครับนิวตัน นะครับ ส่วนกาวก็จะมีอยู่2อันนะครับ เนี่ย1 2 2 2รูนะครับส่วนด้านหลัง ก็จะมีเขียนไว้นะ อันนี้คือ L นะครับอันนี้คือ L อันนี้คือ N นะครับนิวตัน นะครับ แล้วส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นสายกาวนะหรือสายดินนะเข้าแล้วก็สายออกนะครับข้างไหนก็ได้นะ ก็คือเสียบก็คือตัวเนี้ย พอเราปอกสายไฟปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะเสียบเข้าไปมันก็จะล็อกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เวลาเอาออกนะเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยก็คือใช้ไอ้นี่เสียบเข้าไปปุ๊บ นะก็คือดันตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ คลายออกเราก็สามารถดึงออกได้เลยเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะคลาย นะครับเดี๋ยวนี้ง่ายนะเดี๋ยวนี้ง่ายไม่ต้องขันน็อตนะครับไม่ต้องขันน็อตเสียบปอกสายไฟปุ๊บ เหลือแต่ทองแดงเสียบเข้าไปได้เลยนะครับเสียบเข้าไปได้เลยแต่เสียบต้องให้ถึงนะต้องให้ถึง ระดับของเขานะครับที่เขาสามารถจะล็อกได้ นะครับเดี๋ยวนี้ง่ายนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำคัญก็คือต่อให้ถูกอย่างเดียวก็คือจบนะคือเสร็จจบนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีบอกไว้ L แล้วก็ N นะ